อิทิรา มอง มอง มองเฝ้าจ้องและ มอง เสด็จพ่อ อิทิรา มอง มองมองเลี้ยวมองหาช่อง จะไป มองมองมองเห็นคำเฝ้าครวญครำรำพิไร มองจ้อง จะไป มองทางไหน ไม่เห็นทาง มองไป ให้ขวางหน้า มองทางขวา ป่ามันขวาง มองซ้ายไม่เห็นทางแม่น้ำขวาง ทางจะไป
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตัดสินใจครับพี่น้อง
เสด็จพ่อ มองหลัง ทางลงเหว มีปล่องแปลวเป็นเหวใหญ่ มองหน้า ทางไป มองทางไหน ไร้ทางจรศัตรู จูบไล่หลังสุดหนทางสุด ถอยทอน ภาวะ สุดอาวรณ์ จะรานร้อน จะรบรา อิทิรา อิทิรา อยู่ไป ใครช่วยเหลือเหมือนเป็นเหยื่อเสือตามล่า มีกรรมยาอำลา สวรรค์มีตาขอ ลาตาย อยู่ไป ไรประโยชน์ ศัตรูโหดสุดนี้หาย เราไม่สู้ อยู่ก็อายเหมือนเคราะห์ร้ายไม่หมายรอ
ตอนนี้ศิลปินวงไปบอกบุญแล้วครับร่วมมาทำบุญครับพี่น้อง
ไม่รังรอขอหลังเลือดพระพักเผือดจะเชื่อพระสงฆ์มีดคมขึ้นพาดคอ ไม่อยู่ต่อขอ ลาตายลาแม่ป้าขอลาเจแฟนๆลิเก ต้องเฮฮานกราบคุณนา ลาคุณนาย กราบเพราะรัก ของสอน รา ลา ลาลูกต้อง ลา ตาย ลาลาลา เหมือนลูกไปไม่ได้ กลับมา
พระองค์หาทางออกไม่ได้ หวังจบชีวิตตัวเองด้วยมือตัวเอง ก็มีเสียงหนึ่ง
เสด็จพ่อ
ดังทักท้วง
อิทิดา ข้าเทวิลาก่อน
ช้าก่อนพระองค์เทวิน ช้าก่อนพระองค์
เสียงนี้ดังมาจากไหน
เสียงนี้ดังมาจากข้างเวทีลิเกศรราม
ท่านเป็นใครกัน ท่านเป็นใครกัน
พระองค์จะตายไม่ได้ พระองค์จะต้องอยู่สู้ต่อไป อีกไม่ช้าไม่นาน ก็จะมีเด็กดีถึงสองคน มาช่วยเหลือพระองค์ ตอนนี้พระองค์ต้องรับความลำบากไปก่อน ต้องระหกระเหินตามป่าตามเขาไปก่อน แต่ข้าพเจ้า มีหนทางที่จะช่วยเหลือพระองค์ เดี๋ยวข้าพเจ้า จะขอมอบคราบผีเสื้อทอง ให้พระองค์ได้สวมใส่ เวลาไปแสดงลิเกที่ไหน ไม่ต้องเอารถไปเปลืองน้ำมันบินไปเลยและโดยเฉพาะพระองค์ต้องบินไปทางทิศบูรพา แล้วพระองค์จะพบกับเนื้อคู่ที่แท้จริง ถ้าพร้อมแล้ว ข้าพเจ้าจะขอมอบคราบผีเสื้อทอง ให้กับพระองค์ณบัดนี้
ข้าพเจ้าขอบใจท่านมาก
พบกับน้องนัท มาแล้วครับ
ผีเสื้อทอง ผีเสื้อทองแต่ เนื้อหนุ่ม กำลังกระชุ่มกระชวย หากเจอสาวสวยหน้าอิน จะไปกะลิม กะเลีย จะบินไปเกาะ ดอกบุพเพ ที่อยู่ ในป่า ในรก พวกฝูงนก เขาบินเหนือ แต่ผีเสื้อ บินเตี้ย จะใส่ปีก ผีเสื้อทอง เที่ยว บินมอง หา เมีย
และแล้ว ราชบุตรเทวิน จะได้นำภาพผีเสื้อไปสวมใส่ ดูที่ว่าจะบินได้หรือไม่ ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไร เอา เฮ้ส่วนทางด้านนี้ได้พาพระธิดา